ขณะนี้ผมอยู่บริเวณท่าน้ำบางกอกแฮงเอาท์ซึ่งเป็นสถานที่เกิดเหตุสุดช็อกกลางงานกาล่าพรมแดงเปิดตัวภาพยนตร์รักหวานใจและยัยต๊อกบกกีเมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมา มีรายงานว่านักแสดงสาวคนหนึ่งถูกกลุ่มชายหญิงไม่ทราบจำนวนเข้ารุมทำร้ายร่างกายอย่างรุนแรงกลางสายตาผู้ร่วมงานเป็นจำนวนมาก โดยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นขณะเธอกำลังเดินเข้าสู่บริเวณที่จัดงาน ผู้เห็นเหตุการณ์ระบุว่ามีเสียงโต้เถียงกันก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์จนบานปลายไปถึงขั้นลงไม้ลงมือ ก่อนรีบนำตัวนักแสดงสาวส่งโรงพยาบาล ในสภาพบาดเจ็บบริเวณใบหน้าและลำตัว ขณะนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจสนพื้นที่บางกอกแฮงเอาท์อยู่ระหว่างการรวบรวมหลักฐาน เพื่อเร่งติดตามผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีตามกฎหมาย ส่วนทางต้นสังกัดโรเจอร์ฟิล์มของนักแสดงสาวยังไม่ออกแถลงการณ์อย่างเป็นทางการ ขณะที่ผู้ร่วมงานจำนวนมากยังคงอยู่ในอาการตื่นตกใจ เราจะติดตามความคืบหน้าและรายงานให้ท่านทราบในเวลาต่อไปขอบคุณครับ